สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Memer Channel Channel ของคนรักอนิเมะและเกมนะครับวันนี้อยู่กับการ preview นะครับไม่ใช่การรีวิวนะ อยู่กับการพรีวิว skin ใหม่ของหยานและคีล่านะครับ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง ROV และ Demon Slayer นะครับDemon Slayer นี่ก็คือเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือคิเมสึโนะยาอิบะนะครับ เป็นการ collab กับอนิเมะครั้งที่ 4 ของ ROV แล้วนะ ก่อนหน้านี้เคย collab กับ SAO หรือ Sword Art Online บิดเทพมรณะ แล้วก็วันพันแมนนะครับ ซึ่งจะเป็นการเอา TANJIRO และน้อง Nezuko นะครับมาเป็น skin ของหยานและคีล่านะ นี่คือ ภาพเปิดตัวนะครับของ TANJIRO นะครับที่มันเป็น skin ของหยานนะ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าผมไม่ได้เอามาเป็นวิดีโอนะครับผมแคปเป็นรูปมานะครับจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นช่อง YouTube จากทางต่างประเทศนะครับ ซึ่งผมจะ ขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นช่องไหนแต่ผมไม่ขอพูดชื่อแล้วกันนะครับ ทาง YouTube ต้นฉบับได้มีการลบวิดีโอ รีวิวเอฟเฟกต์ skill ของ TANJIRO และ Nezuko ออกไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าลบออกไปทำไม แต่ก่อนที่เขาจะลบนะผมได้แคป เอฟเฟกต์ skill และรูปภาพของ skin TANJIRO Nezuko มาแล้วครับ โอเคเรามาดูกัน อันนี้คือภาพเปิดตัวที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็น TANJIRO ชักดาบออกมานะครับขวานมังกร ปานวาลี ก็จะมาเป็นปานตะวันแล้วก็เป็น TANJIRO ยืนอยู่อย่างนี้นะครับ และอันนี้ครับก็คือท่าวาร์ปนะครับ เป็น TANJIRO กำลังนั่งกินข้าวแล้วมีอีกา มาบอกให้ไปทำภารกิจนะครับ ตามการ์ตูนเลยนะ โอเครูดออกไป นี่ครับนี่คือการกดตีธรรมดานะครับ ผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดู2รูปนะ คือการโจมตีธรรมดาของหยานกับการโจมตีธรรมดาที่เป็น skin ของ TANJIRO นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าทางเกมเนี่ยเก็บรายละเอียดทางอนิเมะได้ดีเลยนะ เนี่ยการฟันธรรมดาเป็นปานวาลีออกมานะครับ เหมือนในอนิเมะเลยครับ ผมว่าค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ วันนี้คือ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งของหยานเนี่ยจะเป็นการ ปาดเป็นแนวนอนครึ่งวงกลมนะครับ TANJIRO ก็จะมาเป็น skill หนึ่งก็จะมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ซึ่ง skill ที่1ของหยานเนี่ยก็จะอ้างอิงมาจากปานวาลีกระบวนท่าที่1ดาบผ่าวาลีนะครับ ก็จะเป็นการปาดเป็นครึ่งวงกลมแนวนอนนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ skill ที่1นะครับตีครบ2 stack นะครับ ก็จะเป็นการ ฟาดดาบลงมาในแนวดิ่งนะครับ เป็นครึ่งวงกลมลงมาจากข้างบนนะ ซึ่งถ้าเทียบกับ ทางอนิเมะปานวาลีเนี่ยก็จะเป็นปานวาลีกระบวนท่าที่8สายน้ำตกนะครับ ต่อไป skill ที่2นะครับ เป็นการ พุ่งไปข้างหน้านะครับ ถ้าอิงจากทางอนิเมะนะครับก็จะเป็นปานวารีกระบวนท่าที่3นะครับกระแสน้ำไล่ลำ หรือว่าทางเกมเนี่ยทำออกมาได้สวยนะครับเหมือนอนิเมะเลยนะครับ skin คงจะแพงน่าดูเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือ skill ที่2 2 stack นะครับบวกกดตีกับธรรมดาก็จะเป็นท่าโดดขึ้นไปแล้วฟันลงมานะครับ ซึ่งถ้าอิงกับอนิเมะเนี่ยท่านี้ก็จะเป็นปานวารีกระบวนท่าที่2กังหันน้ำนะครับ จะเป็นการโดดขึ้นไปข้างบนฟ้าแล้วหมุนตัววงกลมฟันลงมาข้างล่างนะครับ โอเคต่อไป นี่คือกด ulti นะครับ ทาง skin ของ TANJIRO เนี่ยจะเปลี่ยนจากปานวารีเป็น ปานตะวันนะครับนี่ครับนี่ผมเขียนไว้นะกด ulti แล้วจะเปลี่ยนจากปานวารีเป็นปานตะวันนะครับ จะมีรูปหน้า TANJIRO ขึ้นมาหน่อยหนึ่งด้วยนะ นี่คือการกด ulti แล้วก็กด skill หนึ่งนะครับจะเป็นการ ฟัน ครึ่งวงกลมแนวนอนนะครับ2รอบนะครับ ซึ่งท่านี้ได้อิงจากอนิเมะนะครับก็จะเป็นปานตะวันกระบวนท่าที่3นะครับเป็นสุริยันสาดแสงนะครับเป็นการปาดไปแนวนอน2ครั้งนะครับ อันนี้คือ skill ที่2เมื่อกด ulti นะครับ ก็จะเป็นการ ฟันไปข้างหน้าครับเป็นแนวนอน แล้วท่านี้ครับจะเป็นการอิงจากปานตะวันกระบวนท่าที่1นะครับ ฮิโนคามิคางุระไล่ลำนะครับซึ่งในอนิเมะเนี่ยจะเป็นการ ฟันจากแนวดิ่งลงมาเป็นครึ่งวงกลมนะครับแต่ทางเกมเนี่ยได้เปลี่ยนจากการเป็นฟันแนวดิ่งเป็นฟันแนวนอนเพื่อให้ตรงกับ skin ที่2ของหยานแทนนะครับ ส่วนการกด ulti ครั้งที่2ก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าฟันเป็น2ครั้งนะครับ ท่านี้นะครับจะเป็นการอ้างอิงจากปานตะวันกระบวนท่าที่12นะครับฮิโนะคามิคางุระระบำเพลิงนะครับเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วฟัน2ครั้งนะครับ และนี่ก็คือน้อง Nezuko นะครับตอนเปิดตัวก็จะเป็นแง้มประตูนะครับออกมาแง้มประตูแง้มกล่องออกมานะครับโผล่หน้าขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะโผล่ออกมา วิ่งนะครับเป็นตัวเล็ก ก็เปิดมาเป็นตัวใหญ่ และตอน warp เนี่ย Nezuko จะวิ่งอ้อมกล่องนะครับแล้วก็มุดเข้าไปในกล่องแบบนี้นะ และนี่ก็คือ skill ที่1ของน้อง Nezuko นะครับ โดยการพุ่งไปข้างหน้าทิ้งร่างเงาไว้นะครับ เนี่ยก็จะเป็น Nezuko นะครับเป็นท่ายืนเตรียมตั้งรับโจมตีแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ skill ที่2ครับจะเป็น Nezuko พุ่งไปข้างหน้าครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับเฮ้ย นี่ครับเลื่อนผิด นี่ครับเป็น Nezuko ยืนอยู่3คนนะครับ เอฟเฟกต์ skill ดูสวยขึ้นนะครับเป็นไฟขึ้นมานะครับ อันนี้คือ ulti นะครับก็จะเป็น Nezuko วิ่งนะครับ แต่จะได้นะครับ ulti นี่น่าจะเป็นแบบ Nezuko ตัวเล็กนะวิ่งแต่ก็อันนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ นี่คือการกดตีธรรมดานะครับใช้กรงเล็บนะครับตีแล้วก็มีขาเตะด้วยนะแต่ผมไม่ได้แคปมา ขอย้อนไปท่าที่2ของ Nezuko นะครับท่านี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์อยู่ข้างบนหัวนะครับเป็น กระบอกไม้ไผ่ที่ Nezuko คาบนะครับเป็นสีชมพู ซึ่งผมก็ไม่ได้แคปมานะครับต้องขออภัยด้วยโอเคแล้วคลิปนี้ก็เป็นการพรีวิวสั้นๆนะครับ ของ ROV X Demon Slayer นะครับที่จะเข้ามาวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Memo Channel ด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด Memo Channel ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมสวัสดีครับ